ฮัลโหลสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า ยาย วรรณมาแล้วมาเด้อมาเด้อ
Do you wanna know?
มามาเฮ็ดแซนด์วิชกินมื้อนี้โกอินเตอร์เด้อจ้า สำบายดี ทั้งพี่น้องสปปลาวเด้อมามามายายสิพาโกอินเตอร์จ้า ทูน่าแซนด์วิช ทำง่ายง่ายสไตล์บ้านบ้านจ้า มาเด้อมาเด้อ
As bright as the sun.
มีแซนเออเอแซนด์วิชทูน่าแซนด์วิชมีขนมปังมีทูน่ากระป๋องจ้า
It's raining on
มีน้ำสลัดเด้อ
Go and follow your heart.
มายองเนสก็ได้จ้า มีหอมหัวใหญ่ มีกระโพดกระป๋องจ้า ทำไว้กินวันหยุดนะจ๊ะ วันจันทร์ทำงานจะได้ติดรถ ขึ้นรถไฟรถบัสรถทัวร์ รถส่วนตัวกินได้ในรถจ้ารถติดก็กินได้เด้อจ้าเด้อรถบ่ติดก็กินได้จ้า ขับไปกินไปก็แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อ แซนด์วิชสลัดทูน่าแซนด์วิช มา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  เฮ็ดง่ายๆจ้า น้ำสลัดเด้อ มายองเนสก็ได้เอาทูน่าใส่ลงไปเลยจ้าทูน่าในน้ำแร่นะจ๊ะข้าวโพดจ้าหอมหัวใหญ่ซอยซอยฝอยๆจ้า คนให้เข้ากันนะจ้ามีไข่เข้ากันจ้า สังเกตเบิ่ง ว่ามันแห้งไปบ่แห้งไปกะ หยอดน้ำมันนั่นจักหน่อยหนึงน้ำสลัดเอาไปจ้าไป นั่นเห็นบ่เฮ็ดง่ายง่าย มีลูกเฮ็ดให้ลูกมีหลานเฮ็ดให้หลานกินได้จ้าแซ่บ ห่อให้เด็กน้อยไปโรงเรียนก็ได้เด้อจ้า กินนำทางก็ได้ อ้าวให้สองอันเด้อขนมปังกบกันลงไปจ้าน่าเห็นไหมได้แล้วหนึ่งอันเห็นบ่ง่ายบ่พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เออนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ไปลงไปไปให้มันเสร็จเด้อจ้าเด้อไปให้มันแล้วไปไปเรื่อยๆจ้า ทำง่ายๆสไตล์บ้านๆ อืม
Don't worry if tomorrow
จ้า
You're everything in my day.
กบใส่กันลงไปจ้า
Song, you know my heart.
อ่านี่ใส่ตู้เย็นไว้เด้อกินได้สองสามมื้อพุ่นกลับมาเฮ็ดงานจากเมื่อยๆเปิดตู้เย็นบ่มีหยังกินก็กินได้
My heart, yeah, alright.
สองอันกับกาแฟร้อนๆหรือโอวัลตินไมโลก่อนนอนนะจ๊ะ อาหารเพื่อสุขภาพ สำหรับคนคุมน้ำหนักนำเด้อจ้าเด้อ ลูกสาวยายนี่สวยเบิดแล้ว จากร้อยกิโลแปดสิบกิโลเนี่ย <laughs> สวยแล้วตอนนี้สวยแล้ว กับข้าวอีแม่นี่ละอ้าวเฮ็ดแล้วแล้วกับป้ายเสร็จแล้วก็มาตัดใส่กระป๋องเด้อจ้าเด้อนี่ตัดใส่กล่องเป็นอันๆไว้แบบนี้ มาจ้าน่ะเฮ็ดใส่กล่องไว้เด้อจ้าเด้อนี่เฮ็ดเป็นแบบนี้จ้านี่นี่นี่ใส่กล่องไว้เก็บใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้าไว้กินนำทางเด้อจ้าเด้อ กะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเด้อจ้าเด้อยายสิเฮ็ดแนวกินแซ่บพาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆมาฝากเด้อจ้าเด้ออาหารบ้านเฮานี่อาหารสิพาอีโกอินเตอร์แหน่ว่าซั่นว่า <laughs> คิดได้อันใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะเนาะบางทีเราก็คิดบ่ออกเนาะเราสิกินอิหยัง แบบนี้ก็สะดวกสบายเด้อจ้าเด้อวันหยุดนะจ๊ะซักผ้าซักผ่อนแล้วแล้วก็มาเฮ็ดแซนด์วิชใส่ตู้เย็นไว้กิน วันหยุดวันทำงานเราก็เอาใส่รถไปกินนำได้จ้าง่าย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 ๆซื้อเขาก็อันละแพงเนาะอันนี้อันบ่กี่บาทจ้านี่เรียบร้อยจ้าเด้อไปให้ลูกให้หลานกินเด้อจ้าเด้อห่อไปโรงเรียนได้พร้อม นี่ตัดให้เรียบร้อยจ้าปาดแบบนี้นี่จ้าไปเด้อจ้าเด้อเฮ็ดกินเองเนาะยังประหยัดนะพี่น้องเนาะยุคเศรษฐกิจโควิดหยุดลุงตู่สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อไปไสบ่ได้ก็พาพี่น้องเฮ็ดแนวกินแนวอยากนี่ล่ะอ่าออกนอกบ้านก็บักโควิด อยู่ในบ้านเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะเนาะจ้าคุยนำพี่น้องแหน่ผู้ใดเหงาก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เด้อจ้าเด้อคุยกันเฮาอะเรียบร้อยจ้าเก็บเข้าตู้เย็นนะจ๊ะนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าจุ๊บจุ๊บ